คือสปอร์ตตัวอย่างจาก t h e t i t c o o ทท่านจะได้สปอร์ตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับชาติไทยจะมีสักดิ์ีถ้าได้คนนี้แมาเป็นผู้แทนคนไทยสุดใจท,ทั่วแดน การบริหารส่วนตำบลเชียงพินขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในวันอาทิตย์ที่28พฤศจิกาย,ยน2564ตั้งแต่เ,ตเ,ตเวลา8านาฬิกาถึง17นาฬิกาโดยคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แก่1เป็นผู้มีสัญชาติไทยและเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปี2 อายุ18ปีขึ้นไปในวันเลือกตั้ง ม,มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นระยะเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า1ปีนับถึงวันเลือกตั้งโดยสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 2, สองพฤศจิกายน2564ัณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่หากท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ต้องแจ้งเหตุก่อนการเลือกตั้งภายใน7วันและหลังจากการเลือกตั้งเสร็จภายใน7วันโดยแจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอและสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองอุดรธานีและหากพบว่า ไม่มีรายชื่อหรือมีอรายชื่อบุคคลอื่นในทะเบียนบ้านขอให้เจ้าบ้านยื่นคำร้องเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอณนะสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองอุดรธาน,นีภายในวันที่1 7พฤศจิก,ก,กายน2564าก25 <64. S 2> เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเราเตลาดยังเดียวซ้ายและขวากับข้าวกับลาเรายังเลือกของดีกะซื้อหมู เอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สาร,รเร่งสีเลือคน ที่ใช้ในการเลือกตั้งได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนบัตรหรือหลักฐานที่หน่วยงานของรัฐออกให้หากท่านสงสัยประการใดสามารถติดต่อได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงพิงศูนย์42.263196เลือกตั้งท้องถิน่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เราอย่ากล้าชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปทอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอ